Checkin Chiangmai พาไปพักที่ดอยชัวร์ญ่าวิวสวยโซน A ที่พักบรรยากาศดีมีทั้งวิวภูเขาและน้ำตกอยู่ตรงหน้า ห้องพักมีหลายแบบให้เลือก ทั้งแบบบ้านเต็นท์และรถนอน โดยที่พักแบบบ้าน ให้อารมณ์เหมือนมานอนบ้านพักส่วนตัว ภายในห้องตกแต่งได้อย่างสวยงาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีโต๊ะนั่งกินข้าวและทำงาน มีโซฟานั่งชิล ภายในห้องกว้างขวาง เห็นวิวน้ำตกจากที่นอน มีห้องน้ำในตัว และมีระเบียงให้นั่งชมวิว ดังนั้นห้องพักแบบบ้านนอกจากจะเหมาะกับคนที่มาพักผ่อนแล้ว ยังเหมาะกับคนที่หิ้วงานมาทำนอกสถานที่ด้วยครับ ส่วนห้องพักแบบรถบ้านหรือรถนอน เหมาะกับคนที่อยากเปิดประสบการณ์นอนในรถที่แม้จะได้ชื่อว่ารถนอน แต่ข้างในก็ครบเครื่องมากครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนซึ่งมีหลายแบบให้เลือกนอน ทั้งเตียงชั้นเดียวและสองชั้น มีมุมให้เรานั่งทำงาน และมีห้องน้ำอยู่ภายในรถเลยครับ ดังนั้นมาพักในรถนอนจึงไม่ต้องห่วงเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก และยังมีระเบียงให้เรานั่งกินอาหารและชมวิวรอบที่พักอีกด้วยครับ ส่วนที่พักแบบเต็นท์ก็มีทั้งแบบเต็นท์ วี ไอ พี ที่ครบเครื่องสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน และลานกางเต็นท์สำหรับคนที่อยากมากางเต็นท์นอนด้วยตัวเองครับ อาหารเย็นก็มีหมูกระทะเตาถ่าน เมนูยอดฮิตพร้อมด้วยเมนูต่างๆ ให้เรากินไล่ลมหนาว อาหารเช้ามีทั้งขนมปัง ข้าวต้ม กาแฟ และอื่นๆ เที่ยวดอยอินทนนท์อย่าลืมไปพักที่ดอยชัวร์ญ่าวิวสวยโซน A ครับ